อ๋อจริงเหรอ อุ๊ยเขาปีนขึ้นไปได้ด้วยนะ พี่เกดปีนเลย
เต่า อยู่ไหนด้านนั่น
เออ
มีแต่ ฝั่งนู้น
น่าจะ
สวัสดีครับ ฮัลโหล
ก็เหมือน meerkat เลยตอนนี้ ที่มันชอบจูคอขึ้นไปดูศัตรู
นั่นไงขาอยู่นั่นน่ะ อยู่ในรังน่ะ แต่ไปดูตรงนู้นก่อน มองไม่เห็นครับผม
เขาเหมือนมากเลย
ยังไม่มี
มัน อยากกลับบ้านเขาปะกุยอ่ะเชื่อผมดิ